สามข้อบ่งชี้ที่บอกว่าเราเริ่มไม่เหมาะกับงานประจำนะครับ น้องๆหลายๆท่านนะครับก็ แวะเวียนกันมาเจอกันที่ห้างบ้างนะครับเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะผมเป็นหมอคนหนึ่งทำไมอยู่ดีวันนี้มีธุรกิจส่วนตัวหลายๆธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับรวมถึงคลินิกความงามแล้วก็ งานผู้สัมมนาต่างๆมากมายเนี่ยเขาสงสัยว่าคุณหมอรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเริ่มไม่เหมาะกับงานประจำผมก็บอกเขาว่ามันมีอาการบางอย่างสามข้อที่จะระแคะระคายมากเลยนะครับแล้วเราจะรู้สึกเรื่องนี้ซ้ำๆกันบ่อยๆข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรามีไอเดียบางอย่างที่มันมันดีอ่ะแต่เจ้านายเราบอกว่าอย่าไปทำเลยนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าไอเดียนี้มัน make sense มากเลยแล้วมันน่าจะทำให้องค์กรเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าคนข้างบนเขาไม่เห็นด้วยเขาทำแบบเช้าชามเย็นชามดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในสังคมของงานประจำไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนก็ตามแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้องค์กรมันไปได้ไกลกว่านี้หรือก้าวหน้ากว่านี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามผมบอกได้เลยว่า เริ่มแล้วครับข้อบ่งชี้แรกของการที่เราน่าจะเริ่มไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็คือไปอยู่องค์กรที่ใหญ่กว่านี้องค์กรที่มีเป้าหมายใหญ่โตกว่านี้หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ข้อที่สองก็คือ เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพเยอะแต่ไม่ได้แสดงออกบางคนรู้ว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอาจจะจบมาด้านการเงินการบัญชีจบมาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่จริงฉันทำได้อีกหลายๆอย่างอะแต่ว่าพอฉันอยากจะทำเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งไหนที่มันสามารถให้ฉันใช้ศักยภาพหลายๆอย่างได้ผมก็เหมือนกันนะผมเป็นคนหนึ่งที่ใช่ครับผมอาจจะจบหมอมาแต่ผมรู้ว่าผมสนใจในการทำธุรกิจนะครับเพื่อรับใช้ผู้คนมากขึ้นนะผมอยากจะให้ความรู้นะครับในแง่มุมบางแง่มุมที่ผมจบหมอแต่ผมอยากให้ความรู้ด้านการเงินให้ความรู้เรื่องโภชนาการให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายให้ความรู้เรื่องการลดความอ้วนให้ความรู้เรื่องการ รักษาโรคหรือป้องกันโรคโดยไม่ใช้ยาซึ่งอาชีพของผมเนี่ยเป็นอาชีพที่คนมาหาผมส่วนใหญ่เป็นคนที่ป่วยแล้วผมสังเกตได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ขอแค่รับยาแล้วก็รักษาแล้วกลับไปจะมีคนน้อยๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่อยากจะกินยาตลอดชีวิตอะแต่เขาไม่รู้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีคนแบบนี้เยอะนะครับแล้วผมก็เลยเปิดเพจขึ้นมาแล้วก็เริ่มให้ความรู้ดังนั้นใครก็ตามนะที่รู้สึกอึดอัดเหมือนผมว่าเฮ้ยอยากจะใช้ศักยภาพหรือความรู้ที่มีอยู่นะครับแล้วไม่ตรงกับสาขาที่ตัวเองเรียนมานะครับผมแนะนำว่าให้เปิดเพจเลยครับเปิดเพจ Facebook ไอ จี TikTok YouTube ก็ได้แล้วค่อยๆให้ความรู้ไปครับเราก็จะเจอนะครับ คนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน แล้วก็เข้ามารวมอยู่นะครับ เป็นกลุ่มโซเชียลในออนไลน์ แล้วทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตลาดเนี่ยมันมีแล้วเราอาจจะผันแปรเป็นการสร้างธุรกิจก็ค่อยว่ากันอีกทีหลังนะครับ ข้อที่สามก็คือเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าวันนี้นะครับ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองต้องเติบโตนะครับ อยากจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าฉันไม่อยากแค่เออโอเคฉันเงินเดือน หนึ่งหมื่น อีกสิบปีฉันอาจจะเงินเดือน สองหมื่น อีกยี่สิบปีฉันอาจจะเงินเดือน สามหมื่น เราเห็น step แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อจังเลยอะที่เรามองเห็นบั้นปลายชีวิตเลยว่าตอนอายุหกสิบฉันคงมี รายได้เท่ากับรองผู้จัดการคนหนึ่งหรือว่าเป็นหัวหน้าของฉัน ซึ่งโอ้โหมันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเงินเดือนมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแต่เราเห็นว่าเอ้ยสุดท้ายอ่ะอาชีพของเรามันก็ได้ถึงแค่เท่านี้คือมากสุดเราอยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้หรืออาจจะอยากขยายศักยภาพที่ที่มากกว่าในปัจจุบันนะครับเราเป็นคนที่แบบรักการเรียนรู้ถ้าเพื่อนๆฟังผมแล้วรู้สึกไฟเรื่องนั้นมันออกมาจากในใจคุณเลยนะผมบอกได้เลยว่า สามข้อนี้นะแค่หนึ่งในสามข้อนั่นแหละผมบอกได้เลยว่าเราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าข้อเสียหนึ่งอย่างของการที่เรารับเงินเดือนไปเรื่อยๆแล้วอยู่แบบเช้าชามเย็นชามก็คือมันจะค่อยๆดึงวิญญาณแห่งความสำเร็จของเราออกไปเรื่อยๆมันจะค่อยดึงความกระตือรือร้นออกไปเรื่อยๆแล้วทำให้เราติดนะครับอยู่ใน comfort zone แล้วไม่กล้าออกไปจากจุดนี้นะครับดังนั้นใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังมีไฟอยู่ข้างในนะครับก้าวมาครับแล้วก็เริ่มนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับหรือหางานพาร์ทไทม์สร้างธุรกิจหรือว่าจะเปิดเพจเปิดช่องเปิด channel อะไรก็ตามมาทำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่แค่งานประจำอย่างเดียวครับแล้ววันหนึ่งนะครับเราอาจจะมองเห็นโอกาสเล็กๆจากปลายทางอุโมงค์ไกลๆครับว่าเราเนี่ยจะสามารถใช้ศักยภาพของเราเนี่ยได้มากขึ้นยังไงครับมันอาจจะกลายเป็นธุรกิจต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียนี้นะครับหรือไมค์เส้นนี้สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับส่วนใครก็ตามชอบนะครับคุยกับผมผ่านไลฟ์แบบนี้ผ่านคลิปแบบนี้ก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับผมหมอทีม Doctor Team แล้วเจอกันสวัสดีครับ